สวัสดีดีเจอาร์มนะฮะอาเปียวไลฟ์อยู่หรือเปล่าเอ่ย โต๊ะเต็มนั่งตักได้ไหมได้เลยฮะสั่งกับข้าวมาใหม่ๆเลยตักกินให้หมดเลยทุยไม่ใช่ อ่ะ พันห้าเป็นเหตุสังเกตได้อ่ะเย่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 อ่ะพร้อมกันนะเอวมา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  โยกไปไว้รุ่นนะซ้ายขวาซ้ายอ่ะเย่เย่เย่นะเอวมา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  โยกไปโยกซ้ายโยกขวากันหน่อยมา เย่ โยกไปโยกไป ซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้ายอ้าว everybody everybody นะนะ let's go go สวัสดีพี่อเล็กด้วยนะครับผมกับพี่อเล็กนะฮะ สวัสดี สองพันสี่ร้อย คนดูด้วยนะครับผมวันนี้อ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม
I won't drop you.
ดีแค่เอวนอกนั้นเลวหมดอ่ามาแล้วมิทีนตัวเด็ดกูมาแล้วสวัสดีเจ๊จงด้วย